ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกันสี่คู่นะครับสี่คู่ที่น่าสนใจวันนี้ก็อยู่ในทางด้านของการคัดเลือกบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของนอร์เวย์นะครับเจอกับทางด้านของสกอตแลนด์นะครับคู่ที่สองไปกันที่มอนเตเนโกรครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของฮังการีนะครับที่โชว์ฟอร์มค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับในรายการนี้นะครับ อีกสองคู่เป็นทีมยักษ์ใหญ่อย่างเบลเยียมครับเจอกับออสเตรียนะครับก็เป็นที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคู่นะครับค่อนข้างที่เป็นคู่ใหญ่เช่นกันแล้วก็คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของฝอยทองโปรตุเกสนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบอสเนียนะครับทั้งหมดสี่คู่อัดแน่นจะเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับทางด้านของ วี ไอ พี ทีเด็ดของเราด้วยนะครับคู่แรกครับมอลต้ากับทางด้านของอังกฤษนะครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับมอลต้าสวนมาเนี่ยเหมือนเจอกับกำแพงนะครับคู่นี้เป็น วี ไอ พี ของเราด้วยนะครับอังกฤษครับเปิดราคามาที่สามลูกครึ่งนะครับสามลูกสามลูกควบสามลูกครึ่งเนี่ยราคานี้ได้หมดนะครับเป็นทางด้านของอังกฤษครับเอาชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ วี ไอ พี ทีเด็ดของเราให้ต่อที่อังกฤษที่สามลูกนะครับถึงค่าน้ำจะน้อยนะครับแต่ก็กินเต็มๆครับเต็มตุงครับจังหนับรับตังกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ วี ไอ พี ทีเด็ดของเราสำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของ วี ไอ พี ทีเด็ดสเต็ปของเรานะครับก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น วี ไอ พี นะครับรวมถึงทางด้านของสเต็ปนะครับแต่กันต่อเนื่องทุกวันนะครับวันนี้มาตามกันต่อนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับนอร์เวย์นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสกอตแลนด์เตะกันห้าทุ่มตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับทางด้านของนอร์เวย์วันนี้ได้ทางด้านของฮาแลนด์ครับมายืนประจำการในหน้าเป้าครับคู่นี้สื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนในรายการเมเจอร์ครับการเดินทางก็จากทางด้านของสกอตแลนด์มาที่ออสโลนอร์เวย์นะครับเก้าร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรก็ไม่ไกลไม่ไกลครับกลุ่มนี้กลุ่ม เอ นะครับมีทางด้านของสกอตแลนด์สเปนจอร์เจียนอร์เวย์ไซปรัสนะครับทางด้านของสกอตแลนด์เนี่ยนำเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไปสองนัดเก็บหกคะแนนเต็มทางด้านของนอร์เวย์ครับมีแพ้หนึ่งนัดนะครับชนะหนึ่งนัดอ่าเสมอหนึ่งนัดนะครับมีหนึ่งคะแนนอยู่อันดับที่สี่ครับก็ต้องลุ้นกันหน่อยแล้วครับว่าทางด้านของนอร์เวย์ในรายการนี้จะไปไกลได้แค่ไหนนะครับผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านก่อนครับนอร์เวย์เพิ่งเสมอกับจอร์เจียมาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นไปเยือนสเปนครับแพ้ไปถึง สามศูนย์ ในเนชั่นลีกผลงานไม่ค่อยดีครับแพ้เซอร์เบียแพ้สโลวีเนียนะครับชนะสวีเดนแล้วก็เสมอสโลวีเนียครับทางด้านของสกอตแลนด์ครับฟอร์มดีต่อเนื่องครับทีมเวิร์กดีมากๆนะครับนัดล่าสุดเอาชนะสเปนไปได้ครับ สองศูนย์ ถือว่ากำไรเลยนะครับชนะทีมใหญ่เลยนะครับทางด้านของสกอตแลนด์ก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับทางด้านของ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยทางด้านของสกอตแลนด์ก็ชนะไซปรัสในบ้านครับสามประตูต่อศูนย์เกมเยือนนัดล่าสุดไปเสมอกับยูเครนในเนชั่นลีกนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ชนะไอร์แลนด์ครับชนะยูเครนในบ้านนะครับเกมเยือนนัดล่าสุดที่ชนะก็ชนะทางด้านของอาร์เมเนียครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของสกอตแลนด์นะครับไปดูราคากันต่อเลยนะครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของนอร์เวย์ครับหลังจากมีฮาแลนด์ครับมายืนหน้าเป้าเนี่ยเปิดราคาที่ครึ่งลูกครับราคารองอยู่ที่ราคาปปนะครับน้ำเกือบน้ำขาวนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สกอร์สูงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับคู่นี้น่าสนใจนะครับที่จะเป็นสกอร์สูงทางด้านของสกอตแลนด์ครับนัดนี้น่าจะไม่ประมาทนะครับขึงเกมทำเกมเข้าใส่แล้วก็น่าจะหาโอกาสเจาะเข้าทำประตูนอร์เวย์นะครับถือว่าได้เปรียบนะครับมีหกคะแนนถ้านัดนี้มีหนึ่งคะแนนก็ยังถือว่าไม่เสียหายนะครับสำหรับสกอตแลนด์ทางด้านของนอร์เวย์ต้องสามแต้มเท่านั้นนะครับในนัดนี้ถึงจะมีโอกาสนะครับที่จะเข้ารอบนะครับเพราะเหลืออีกตั้งหลายนัดนะครับทางด้านของสกอตแลนด์นะครับมี ร่างทองอย่างแม็กคอมมิเน่นะครับที่ลงเล่นในนัดนี้ครับก็ต้องมาดูกันครับว่าวันนี้แม็กคอมมิเน่จะแผงฤทธิ์ใน ทีมชาติหรือไม่นะครับทางด้านของนอร์เวย์ได้ฮาแลนด์ครับหน้าเป้าคมๆนะครับคิดไม่ออกบอกฮาแลนด์นะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับเจ้าบ้านนอร์เวย์นะครับที่ต่อมาเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะขาดรวมถึงทางด้านของผู้เล่นนะครับกลับมาครบทีมแต่ก็ต้องมาดูครับว่ารวมทีมกันแล้วเนี่ยจะซ้อมถึงหรือไม่นะครับทางด้านของสกอตแลนด์เล่นกันตั้งแต่ชุดเยาวชนเป็นต้นมานะครับความเข้าใจเกมรวมถึงทางด้านของ การประสานงานกันในทีมครับค่อนข้างที่จะดีกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้เหล่าร้อยหลาให้รองไปที่สกอตแลนด์ครับราคาครึ่งลูกครับในคู่แรกครับจังหนับรับตังกันตั้งแต่ห้าทุ่มนะครับไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับคู่ที่สองเป็นทางด้านของมอนเตเนโกรนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของฮังการีเตะเท่ากับนอร์เวย์นะครับห้าทุ่มตรงคู่นี้เนี่ยสื่อต่างประเทศให้ฮังการีนะครับเหนือกว่าชนะไป สองศูนย์ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับในรายการใหญ่ๆการเดินทางก็จากบูดาเปสต์ครับมาที่ปอดกอริกานะครับมอนเตเนโกรเนี่ยห้าร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลเมตรกลุ่มนี้กลุ่ม G นะครับร่วมกลุ่มเนี่ยมีทางด้านของเซอร์เบียฮังการีมอนเตเนโกรลิทัวเนียบัลแกเรียนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับเซอร์เบียเป็นตัวเต็งนะครับนำเป็นจ่าฝูงมีหกคะแนนทางด้านของฮังการีก็ต้องบดบี้กับมอนเตเนโกรนี่แหละครับมีสามคะแนนเท่ากันนะครับฮังการีอยู่อันดับสองครับเพิ่งแข่งมานัดเดียวนะครับเก็บสามคะแนนเต็มทางด้านของมอนเตเนโกรแข่งสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับมีสามคะแนนถือว่าทางด้านของฮังการียังได้เปรียบอยู่นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับมอนเตเนโกรเพิ่งแพ้กับเซอร์เบียมานะครับ ศูนย์สอง ในบ้านก่อนหน้านั้นไปเยือนบัลแกเรียชนะได้ หนึ่งศูนย์ ในเนชั่นลีกแพ้ฟินแลนด์แพ้บอสเนียนะครับชนะโรมาเนียเสมอกับทางด้านของบอสเนียในบ้านนะครับในบ้านก็ยังถือว่า ฟอร์มหลุดนะครับมอนเตเนโกรในช่วงหลังหลังจากที่เปลี่ยนผ่านสายเลือดนะครับเอาทางด้านของนักเตะรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยรายการเมเจอร์มอนเตเนโกรก็เข้ารอบลึกๆหลายครั้งนะครับทางด้านของฮังการีครับสายเลือดใหม่ค่อนข้างที่จะดีครับฟอร์มดีเลยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะบัลแกเรียได้ถึง สามศูนย์ ในบ้านนะครับก่อนหน้านั้นในเนชั่นลีกครับแพ้อิตาลี ศูนย์สอง ชนะเยอรมันได้ด้วยนะครับชนะอังกฤษได้ด้วยนะครับฟอร์มค่อนข้างที่จะประทับใจทีเดียวนะครับเล่นเน้นเหนียวนะครับตื้อไม่เลิกนะครับสำหรับทางด้านของฮังการีนะครับพลังเหลือล้นไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านของฮังการีครับเปิดมาเสมอนะครับขยับไปที่ราคาปปน้ำขาวในราคาแรกนะครับราคารองอยู่ที่ครึ่งลูกเลยครับสำหรับทางด้านของฮังการีที่ต่อมานะครับมอนเตเนโกรเป็นรองนะครับเล่นในบ้านเป็นรองที่ราคาปปก็น่ารักน่าลุ้นเลยครับราคาสูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับสูงครึ่งแรกอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับคู่นี้เนี่ยเน้นทางด้านของความปลอดภัยเลยครับเล่นค่อนข้างที่จะเซฟกันพอสมควรนะครับฮังการีการเข้าทำดีกว่านะครับทางด้านของมอนเตเนโกรเนี่ยอาจจะเป็นบอลที่ใช้พละกำลังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเล่นบอล direct บอลโด่งซะส่วนมากนะครับทางด้านของฮังการีหลังจากที่ปรับมาเล่นเป็นแบบแผนเล่นกับพื้นนะครับทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีมากกว่านะครับวันนี้สภาพอากาศทางด้านของมอนเตเนโกรวันนี้ก็อาจจะมีฝนด้วยนะครับก็อาจจะเป็นอุปสรรคครับทางด้านของฮังการีที่จะเล่นบอลกับพื้นนะครับช่วงหลังเล่นบอลกับพื้นได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับฮังการีแล้วก็เอาชนะทีมใหญ่ๆมาได้หลายทีมด้วยนะครับเลยเปิดราคามาที่ต่อปปก่อนนะครับถือว่าต่อค่อนข้างที่จะขาดนะครับแล้วก็เยอะทีเดียวนะครับสำหรับทีมที่มีอันดับโลกใกล้เคียงกันนะครับทางด้านของมอนเตเนโกรเล่นในบ้านนะครับแพ้มาสองนัดติดแล้วนัดนี้ก็ต้องพิสูจน์นะครับว่าจะเหนียวหรือไม่นะครับราคาปปครับเหลาร้อยหลามีมุมมองว่านะครับทางด้านของฮังการีเนี่ยแฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ยก็ถือว่าเอ็นเอียงครับมาทางด้านของฮังการีพอสมควรเหลาร้อยหลาก็ขออนุญาตครับตามราคาไปแหละครับให้ต่อที่ฮังการีครับประทับใจฟอร์มมากๆนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาครับต่อฮังการีราคาปปครับไม่ถึงกับแพ้นะครับก็เอาหูเข้าแลกเช่นเคยครับในคู่นี้ครับจังหนับรับตังกันไปในคู่ที่สองครับไปต่อกันที่คู่ที่สามครับคู่นี้สนใจกันทั่วโลกเลยครับเป็นทางด้านของโปรตุเกสครับเปิดบ้านรับการเยือนของบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนานะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีขยับขึ้นมาเตะดึกหน่อยนะครับคู่นี้สื่อต่างประเทศให้ทางด้านของโปรตุเกสเจ้าบ้านชนะท่วมท้นไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นนะครับเจอกันมาครั้งล่าสุดก็ย้อนไปปี สองพันสิบเอ็ด นะครับโปรตุเกสถล่มไป หกสอง ในการคัดเลือกยูโรนี่แหละครับก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของโปรตุเกสไปเยือนเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในบ้านของบอสเนียนะครับการเดินทางก็จากซาราเยโวนะครับมาที่โปรตุเกสเนี่ยที่ลิสบอนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไกลครับ สองพันสามร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรเลยนะครับคู่นี้เนี่ยอยู่ร่วมกลุ่ม J นะครับเป็นทางด้านของโปรตุเกสสโลวาเกียนะครับไอซ์แลนด์บอสเนียลักเซมเบิร์กแล้วก็ลิกเทนสไตน์นะครับเอาสองทีมนะครับเข้ารอบนะครับทางด้านของโปรตุเกสนำเป็นจ่าฝูงนะครับสองนัดชนะรวดนะครับทางด้านของสโลวาเกีย อยู่อันดับสองบอสเนียอยู่อันดับสี่ครับยังมีลุ้นอยู่นะครับถ้ายันเสมอกับโปรตุเกสได้ในนัดนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นทีมอันดับที่สองนะครับต้องลุ้นกันระหว่างทางด้านของสโลวาเกียไอซ์แลนด์นะครับที่จะเข้ารอบครับโปรตุเกสชนะเก็บไปเรื่อยๆก็น่าจะได้แชมป์กลุ่มนะครับเข้ารอบไปเล่นยูโรกันแบบสบายใจเลยครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับโปรตุเกสในยูโรคัดเลือกมาเนี่ยสองนัดล่าสุดยิงไปสิบประตูครับนัดล่าสุดไปเยือนลักเซมเบิร์กถล่มไปถึง หกศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะลิเคนสไตน์ไป สี่ศูนย์ ในบ้านนะครับแพ้โมร็อกโกนะครับในเวิลด์คัพนะครับผลงานในฟุตบอลโลกนี่ก็ฉิวเฉียดนะครับทางด้านของโปรตุเกสผู้เล่นอัดแน่นมาอยู่แล้วครับโปรตุเกสครับทางด้านของบอสเนียบ้างนะครับผลงานนัดล่าสุดไปเยือนสโลวาเกียแพ้ไป สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นชนะไอซ์แลนด์ไป สามศูนย์ ในคัดเลือกยูโรในเนชั่นลีกครับแพ้โรมาเนียนะครับเกมเยือนในบ้านก็ยังถือว่าฟอร์มดีนะครับบอสเนียชนะมอนเตเนโกรชนะฟินแลนด์นะครับเสมอมอนเตเนโกรในเกมเยือนนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของโปรตุเกสครับเปิดราคามาต่อที่สองลูกนะครับราคาสวยนะครับลูกครึ่งควบสองในราคารองราคาสกอร์สูงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามน้ำบวกสิบนะครับสามลูกเต็มน้ำขาวนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะไหลไปตามราคาพอสมควรนะครับสำหรับโปรตุเกสถ้าจะต่อเนี่ยก็รีบจิ้มนะครับเพราะว่าทางด้านของโปรตุเกสก็อาจจะไหลไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งก่อนเตะก็เป็นได้นะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลาครับเชื่อว่าทางด้านของโปรตุเกสหนึ่งลูกสองลูกเนี่ยน่าจะมีครับลุ้นกันกินเต็มกันที่เม็ดที่สามครับให้ต่อที่โปรตุเกสครับฝอยทองน่าจะผ่านบอสเนียไปได้นะครับในนัดนี้ครับให้ต่อที่โปรตุเกสครับราคาลูกครึ่งควบสองครับลุ้นกันที่กินเต็มเม็ดที่สามครับจังหนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับคู่ใหญ่ทีเดียวนะครับเบลเยียมครับวันนี้เปิดบ้านรับการไปเยือนของออสเตรียนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีที่เบลเยียมวันนี้อากาศดีครับแต่มีทางด้านของฝนโปรยปลายมานะครับสื่อต่างประเทศให้เบลเยียมครับชนะที่สามประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านของเบลเยียมครับหลายคนนะครับก็เตะนัดชิงชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมานะครับก็ไม่รู้ว่าจะฟิตทันหรือไม่นะครับผลงานล่าสุดที่เจอกันมานะครับเป็นทางด้านของเบลเยียมครับไปเยือนออสเตรียในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับชนะไป สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของเบลเยียมถึงสี่ประตูต่อสี่ครับการเดินทางจากเวียนนานะครับออสเตรียมาที่อันเดอร์เลชเบลเยียมครับเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับทางด้านของกลุ่มนี้กลุ่ม F ครับมีออสเตรียเบลเยียมครับสวีเดนเอสโตเนียอาเซอร์ไบจานค่อนข้างที่จะแข็งทีเดียวครับในกลุ่มนี้ช่วงชิงกันก็มีทางด้านของออสเตรียเบลเยียมสวีเดนแหละครับในกลุ่มนี้นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของเบลเยียมครับไปเยือนสวีเดนแล้วก็ชนะมาได้ สามศูนย์ นะครับในนัดล่าสุดนะครับในกลุ่มนี้นะครับก่อนหน้านั้นผลงานในเวิลด์คัพเสมอโครเอเชียครับแพ้โมร็อกโกนะครับชนะแคนาดาแพ้เนเธอร์แลนด์แล้วก็ชนะเวลส์นะครับทางด้านของออสเตรียครับสองนัดล่าสุดในบ้านฟอร์มดีนะครับชนะเอสโตเนียชนะอาเซอร์ไบจานทางด้านของ ออสเตรียเนี่ยชนะเอสโตเนียนัดล่าสุดไม่ขาดนะครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับเข้าทำไม่ได้เองครับแล้วก็ต้องมาเสียประตูด้วยนะครับก่อนหน้านั้นในเนชั่นลีกครับเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยก็แพ้รวดนะครับไม่ว่าจะแพ้โครเอเชียแพ้ฝรั่งเศสแพ้เดนมาร์กนะครับในบ้านก็ยังถือว่าดูดีครับแต่เกมเยือนครับยังมีปัญหาอยู่นะครับสำหรับทางด้านของออสเตรียไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเบลเยียมครับเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกครับราคาสวยทีเดียวนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับเจ้าบ้านครับเหนือกว่ายังเห็นได้ชัดแต่ต้องดูนะครับว่าความฟิตของนักเตะนะครับออสเตรียก็น่าจะใช้จุดนี้ครับเป็นจุดที่ตรึงทางด้านของเบลเยียมไว้นะครับเข้าบทบี้ตั้งแต่นาทีแรกๆครับครึ่งแรกถ้าเสมอครับความกดดันอยู่ที่เบลเยียมแน่นอนครับออสเตรียได้เปรียบแน่นอนครับสำหรับพละกำลังในครึ่งหลังนะครับคู่นี้เนี่ยเหล่าร้อยหลาให้รองไปที่ออสเตรียครับหนึ่งลูกเต็มน้ำบวกสิบน้ำน้อยหน่อยครับแต่น่าจะแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกนะครับสกอร์สูงสองลูกครึ่งก็น่าสนใจในสกอร์สูงนะครับคู่นี้ให้รองที่ออสเตรียนะครับราคาหนึ่งลูกเต็มครับในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับจังหนับปรับตังกันสี่คู่ครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้สี่คู่เดี๋ยวทบทวนกันอีกทีนึงนะครับคู่แรกนะครับเป็นทางด้านของนอร์เวย์นะครับเจอกับทางด้านของสกอตแลนด์นะครับคู่นี้นอร์เวย์ได้ฮาแลนด์มานะครับทางด้านของสกอตแลนด์อย่างที่ได้เรียนไปในข้างต้นนะครับเล่นกันเป็นทีมมากกว่านะครับแล้วก็ทางด้านของการเล่นด้วยกันมาเนี่ยตั้งแต่ ยู ยี่สิบเอ็ด นู่นเลยครับทีมนี้ครับค่อนข้างที่จะลงตัวเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่สกอตแลนด์ครับอาศัยทีมเวิร์กนะครับเข้าสู้นะครับคู่สองครับเป็นทางด้านของมอนเตเนโกรกับฮังการีนะครับคู่นี้เนี่ยเปิดราคาเสมอมานะครับไหลมาทางด้านของฮังการีเยอะพอสมควรครับราคาสูงสุดอยู่ที่ครึ่งลูกเลยนะครับสำหรับทางด้านของฮังการีมอนเตเนโกรช่วงหลังครับเปลี่ยนสายเลือดมาเนี่ยไม่ค่อยจะโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับฮังการีด้วยซ้ำนะครับที่ฟอร์มดีขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตตามฟอร์มตามราคาครับให้ต่อที่ฮังการีนะครับราคาปอปอคู่ต่อไปเป็นทางด้านของโปรตุเกสกับทางด้านของบอสเนียนะครับโปรตุเกสเล่นในบ้านนะครับหายห่วงอยู่แล้วนะครับคำว่าชนะมีแน่สามแต้มมีแน่ครับแต่ต้องมาดูว่ายิงขาดแฮนดิแคปหรือไม่เปิดราคามาที่ลูกครึ่งครับไหลไปที่ลูกครึ่งควบสองน้ำบวกสิบนะครับราคาล่าสุดราคาแรงครับอยู่ที่สองลูกแล้วก็อาจจะไหลเพิ่มขึ้นด้วยนะครับโปรตุเกสวันนี้น่าจะหายห่วงครับขนผู้เล่นอัดแน่นจัดเต็มกันในบ้านครับแล้วก็เล่นท่ามกลางกองเชียร์เนี่ยบอสเนียช่วงหลังค่อนข้างที่จะเปราะนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ให้ต่อไปที่โปรตุเกสครับราคาสองลูกเต็มหรือลูกครึ่งควบสองนะครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของเบลเยียมกับออสเตรียนะครับทีมใหญ่เจอกันทั้งคู่นะครับผู้เล่นอยู่ในยุโรปเหมือนกันทั้งคู่นะครับทางด้านของเบลเยียมครับมีหลายคนนะครับที่ไม่ฟิตนะครับรวมถึงทางด้านของเควินเดอบรอยด้วยนะครับก็ต้องมาดูว่าวันนี้ลูกากูครับจะทำคอนเทนต์อะไรหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตรองไปที่ออสเตรียครับน่าจะแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกครับรอเจ้ากับรอเจี๊ยดีกว่านะครับให้รองไปที่ออสเตรียครับหนึ่งลูกเต็มครับในคู่นี้ครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้สี่คู่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนเราเหล่าร้อยหลานะครับก็เราก็จะพยายามดูแลทุกๆท่านนะครับทำเงินให้ทุกท่านเนี่ยทุกวันนะครับใน ไลน์ แอดของเราก็สามารถแอดกันเข้ามาได้ทักทายกันเข้ามาได้ครับมีเด็ด วี ไอ พี ของเราเนี่ยทุกวันนะครับทำกำไรกันทุกวันสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดไซน์ หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นคิดถึงทีเด็ดครับคิดถึงเราครับเหลาร้อยหลาสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ